มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้เห็ดระโงกไหม อาจารย์เขี่ยเข้ามาครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ จะเจอไข่ไหม
ไม่เกี่ยวที่กันนี่
วันนั้นได้ไข่ตรงนี้ไป
เขา
นี่ไงตะกร้ามา เห็ดน้ำหอมเนี่ย อู้ งามแทน บาด เห็ดน้ำหอม เจอกลุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ เห็ดหน้ามอม เอามีดเก็บเห็ดมาให้คือไม่เอามา
นี่เด้
นะ
อยู่ตรงไหนวะ อยู่ใต้เบาะรถอีกแล้ววะฮะ
สาย ตุ้ม
ไอ้บอกอยู่หน้ารถอีกสองอัน จะมี จะกล้ายังไม่เอามา
ถุงเลย เห็ดหน้ามอมก็อร่อยนะ เดี๋ยวหาผ้ากิน แข็งดี สุ่มเดียว ขนาดดินทรายยังออกนะ เอาทรายออกก่อน ค่ะ พอได้อยู่เด้ ใบไม้หลายเช่น มันจะเห็นเห็ดอยู่ เห็ดอะไรไม่รู้อะ ดอกใหญ่แก เห็ดเมาเนอะ เป็นเห็ดเมา เห็ดระโงก ไม่ออกเลยจ้ะ เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย ใส่เดือนเนี่ย เอาไหม อุ้ย หอยทาก โอ้ย โย หัก ดอกใหญ่ ตอนนี้เราเข้ามาป่าใหม่จ้ะ มาอีกไกล กว่าจะเจอ นี่ เจอเห็ดหมากดอกหนึ่ง กว่าจะเจอเห็ดจ้ะ มันไม่ได้มีทุกป่า ไม่ได้มีทุกหม่องเลยจ้ะ เดินกว่าจะเจอแต่ละดอก อ่ะ จับกล้องผิด เกียร์ นี่ได้ดอกหนึ่งตรงนี้ ง่ายเนี่ยนะ ข้างหน้าพี่เป๊นะเหยียบ
โอ้ โรย
เด็ดโรยแล้ว
มันต้องเทียม
มันเขาหาไม่หมดนะ ดอกสวยด้วย ทางนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆ ก่อน ยุงชุมกันเด้อ หลายกัน ตัดอันนี้ก่อน อุ้ย กระเด็นถูกเห็ด มันสู้ ได้ดอกแล้ว มาทีหลังเขาก็ไม่ค่อยได้เห็ดอะ แต่ก็หลงตาเขา นี่ อันนั้นมันสุกแล้วนะ ขาว หลงเขา มีสองคนเขามาเก็บตะกี้จ้ะ จิ้งเหลน นี่ได้ดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้ย หลุดมือ ยุงก็กัดมือ สู้ๆ มีคนเก็บก็สู้เนี่ย เก็บสะสมให้เป อะไรเหลืองเออเลย
เห็ดละหมาก
<laughs> เก็บว่าเห็ดละโงก อ่ะ ได้ ตอนนี้เรามาป่าเดิมเมื่อเช้าจ้ะ หลงตาเจ้าของไม่หลงเลยเนาะ อย่างงาม ตรงที่เองเคยเดินกันนี่เนี่ย นี่ไง ก็โรยอยู่เนี่ย เอง อ่ะ ตอนนั้นมาชามาคือไม่เห็น
หอมไหม
ฮะ
หอมเห็ดด้วย
ไม่บาน บานอยู่นะ <laughs> บานจนแก่แล้ว <laughs> เดือ ดอกข้างในนั่น ดอกใหญ่ ขาใหญ่งามกินเนี่ย หมดป่าหมดดงมา อย่างงามเลยจ้ะ ดอกยังใหญ่เลย ขาใหญ่ ขาสวย คิดว่าจะเฮ็ดกลุ่มใหญ่ มดแดง มดแดงกลุ่มใหญ่ ตรงตาเจ้าของนี่นะจ๊ะ พอมาสองคนป่าเนี่ย เอ้ย หมา ตกใจหมด จ้า อ่ะ คิดว่ามดแดง มดแดง ขี้ยู้ ขี้ยู้ไปเลย
เหยียบเด้อ
นะ เซ็ตแท้ๆ ทำไมบอก
มดแดงก็ยังมดแดง
มดแดงไงนั่งนานแท้
นั่งให้มดแดงกัดลิ้น
ดู โรยหมดอะ อะไรแดงๆ นะ เขี่ยอะไรมาแดงๆ นะ ก้านมัน
โอ้ย มดแดงจังหวะเนาะ
แต่ที่เห็นเห็ดไม่เห็น โอ้ย มดแดง มดแดงอยู่เลยนะ เห็นอยู่ใต้ต้นแดงๆ ไปตรงนู้นก็ยุงหลาย มาตรงนี้ก็มดแดง โอ้ย มาถิ่มบุญกว่าตะ โอ้ย โอ้ย โรยหมดเลย หลายอยู่นะท่านนี่ ไม่ไหวแล้ว ทางนั้นก็เขี่ยจ้ะ ส่วนทางนี้ก็เดี๋ยว สวยเนาะ
พรุ่งนี้มันก็บานมาด้วย
บานไหม โอ้ มาตามตูดเจ้าของก็ได้เลย <laughs> ตามเขี่ย เห็ดเกิดตามตูดเจ้าของมา อย่างงามเลย
เป็นงั้นแหละ สวีเดนก็เหมือนกัน พอเราหารายได้ได้ปุ๊บ มันจะให้เราไอ้นี่เลย
ออกเอง
คนละครึ่งเลย
ถูกต้อง มารอบหลังก็ได้แค่นี้ สวยๆ โอ้ ก็ได้อยู่ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย